สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อคนรักเก่าที่เลิกกันไป มีโอกาสจะได้กลับมาคบกันหรือไม่นะคะ มาดูแนวโน้มและพลังงานจากไพ่กัน มีมา3กองให้เพื่อนๆเลือกให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานค่ะ หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่1นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นี้คนรักเก่าที่เลิกกันไป มีโอกาสจะกลับมาคบกันอีกครั้งหรือไม่ขอดูหน่อยนะคะ ว่าพลังงานของคุณและเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันอีกหรือไม่มันมีภาวะแห่งความตึงเครียดอยู่เนืองๆนะคะ ถ้าเอมมี่ดูจากทิศทางไพ่มองว่ามีโอกาสแหละที่จะได้กลับมาคบกันหรือกลับมา enjoy ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ขอเวลาให้เขาหรือเราได้คิดแล้วก็ทบทวนหน่อย ที่คุณเลิกกันไปเป็นเพราะอะไร บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความแตกต่างกันนะ ในความคิดทัศนคติการใช้ชีวิตก็ได้ รวมถึงบางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของความเข้าใจผิดนะคะ ในเรื่องของมือที่3ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลาให้กันค่อนข้างสนใจหรือโฟกัสไปที่เรื่องของการงาน หรือเรื่องของตัวเองมากเกินไปเลย อาจจะทำให้มีภาวะของการ ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกลึกซึ้งกันเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันประมาณนี้ก็เลยทำให้เลิกกันไปค่ะ ในการเลิกกันครั้งนี้ค่ะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ คือเขาคิดอย่างไรที่เลิกกันแล้วกัน ลองดูหน่อยสิว่าเขาคิดอย่างไรที่เลิกกัน คือเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะดูแบบว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดเถอะ คือเขาแบบเป็นสายแบบแฟกต์เลยตรงไปตรงมามีเหตุและผล ดังนั้นถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยอยากได้ความโรแมนติก หรือว่าอยากได้ความเอาใจใส่การตามใจอาจจะไม่ค่อยได้นะคะ จากคนคนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เราอยากรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันไม่ค่อยไว้ใจกันนะเนาะ มันมีภาวะของความแบบไม่มั่นใจในตัวกันและกัน แล้วก็ต่างฝ่ายอาจจะมีเรื่องราวของความแบบว่า จิกกัดอะละเอียด แล้วก็เขาเรียกจุกจิกเกินไปอะมันเลยทำให้มันมีความอึดอัดนะคะ ในความสัมพันธ์ ดังนั้นบางทีการทะเลาะกัน หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา มันก็เลยอาจจะเป็นปมไปเรื่อยๆเนาะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้ ถ้าเกิดกลับมาล่ะคะ ถ้าเกิดเขากลับมา ซึ่งมองว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมา การกลับมาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร คือมันก็ ยังมีภาวะของการที่คุณต้องคอยปรับตัวปรับใจอยู่ คือการกลับมาครั้งนี้มันยังเหมือนเดิมนะ มันยังมีสิ่งที่เรารู้สึกจุกจิก รู้สึกหงุดหงิดใจ หรือว่ามันอาจจะมีอิทธิพลที่เขาอาจจะรู้สึกแบบนี้กับเราก็ได้ มันมีภาวะของความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องบางอย่างค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์มากแล้วนะคะ แต่ว่าการกลับมามันก็อาจจะทำให้เราลดความเป็นตัวเองลงเล็กน้อยได้นะ พลังงานจากไพ่อะค่ะ พอมันขึ้น4เหรียญขึ้นมาเนาะ คือมันเป็นความแบบยึดติดอะยึดติดแล้วก็พิจารณาอะไรอย่างถ้วนถี่ แต่ว่ามันก็มีความอยู่ในกรอบอยู่ เห็นปะมันเรียงตรงทุกอย่างมันตรงไปตรงมาหมดเลย ดังนั้นการกลับมามันก็อาจจะไม่ได้หวานแหววหรือโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเรามองว่ามันมีโอกาสแหละที่จะเขาที่เลิกกันไปอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมา แต่มันจะเป็นการกลับมาแบบที่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและตอนนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วย อิทธิพลของ9ดาบใบแรกที่ขึ้นมาอาจจะต้องระมัดระวังความกังวลของเราที่ทำให้ความเขาเรียกว่าเราอย่าไป คิดไปก่อนที่สถานการณ์มันจะเกิด คืออันเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร การพูดคุย การแสดงออกนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราอ่ะยิ่งไปแบบ กังวลว่าเขาเป็นคนแบบนั้นแบบเนี้ย เราก็จะไปหาสิ่งที่เขาเป็น พลังงานไพ่เลยบอกว่าเธออย่าไปเครียดนะ เธอต้องมองเห็นอะไรตามความเป็นจริงเลย อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปกังวลว่าที่เขาไม่อ่านไลน์เป็นเพราะอะไร ที่เขาไม่รับโทรศัพท์มันเป็นเพราะอะไร เขาทำดีกับเราจังเลยมันเป็นเพราะอะไร คือไม่ต้องไปกังวล แต่คือให้รับพลังงานตอนนั้นณตอนนั้นอยู่ ในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ เอมี่ขอลองดูในแง่ของตัวเพื่อนๆเองนะ ที่เข้ามาเลือกไพ่อะค่ะ คือคุณพร้อมที่จะ ปรับตัวเข้ากับเขา คุณพร้อมที่จะ มีความสุข คือพร้อมที่จะแสดงออกแบบเต็มที่อะในความสัมพันธ์เนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันต้องมองในเรื่องของวิธีการที่จะพัฒนา วิธีการที่จะเติบโตมากกว่าความพร้อมของเรา บางทีเราพร้อมอีกฝ่ายไม่พร้อม เราก็อาจจะต้องดูจังหวะจากโครนตอนนั้นว่า โอเค ถ้าเราพร้อมมากๆเลยเราว่างในช่วงเนี้ย แต่เขาไม่ว่าง เราจะทำยังไงให้ใจเราเป็นสุขและเขาเป็นสุข อันนี้เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เราเห็นเลยก็คือ คุณอาจจะต้องการความชัดเจน ความสบายอกสบายใจ ที่จะได้ ซึ่งเขาอะพร้อมให้คุณนะ แต่นะคะ ทิศทางไพ่พอมันเป็นสี่ดาบคือคุณอาจจะ ต้องอยู่กับตัวเองมากๆอะ คือคนนี้ที่คุณ นึกถึงอยู่อะ เอมมี่มองว่านะคะ คือถ้าดูจากทิศทางไพ่แล้วว่าเขาอะเป็นคนบ้างาน หรืออาจจะคิดเรื่องส่วนตัวเยอะอะ มาเลยอาจจะไม่ได้อินในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่เนาะ แนวโน้มในเรื่องของการปรับตัวของเราอะ มันอาจจะจำเป็นมากกว่าก็ได้ การปรับตัวที่ไม่ให้ มันเวอร์เกินสิ่งที่ความเป็นจริงมันกำหนดขึ้นหรือเกิดขึ้นมานะดังนั้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะถ้าเราพูดตามไพ่นะก็ต้องบอกว่าที่เลิกกันไปมีโอกาสกลับมาแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าความหวังมันช่างลิบหลี่จังเลย และการกลับมาครั้งนี้ตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้อง เปลี่ยนตัวเองหน่อยนะปรับตัวเองหน่อยเพื่อให้มัน enjoy กับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่เขาจะติดต่อเข้ามานะคะในเรื่องของการแบบชวนไปเที่ยวชวนไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันหรือชวนไปกินข้าวไป hang out นะแล้วก็อาจจะไม่ได้เด่นในเชิงว่าจะกลับมาแล้วก็จะรีบ spark เลยอะ get ว่าคือมันไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์เลยไม่ได้กลับมาเพื่อง้อแต่มันเหมือนเป็นการกลับมาเพื่อ recheck นะคะพลังงานระหว่างเรากับเขากลับมาเพื่อพูดคุยกลับมาเพื่อทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นกลับมาเพื่อทำให้เราและเขายังอยู่ในชีวิตของกันและกันดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำเลยก็คือมั่นใจแล้วก็อยู่ตรงหน้าไม่ต้องไปคาดหวังว่าอุ๊ยการกลับมาของเขาเนี่ยฉันจะต้องหยิ่งไหมหรือฉันจะต้องแบบ say yes เลยหรือยังไงไม่ต้องแต่ให้สถานการณ์อ่ะมันประคับประคองให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆอ่ะมันลุยหรือว่ามันพร้อมที่จะมุ่งไปข้างหน้าได้ก็แล้วกันนะคะนี่คือการทำนายแบบภาพรวมแล้วก็ แนวโน้มแล้วกันนะไม่ให้เพื่อนๆเครียดจนเกินไปนะคะซึ่งถ้าเอมี่ดูจากทิศทางไพ่แล้วขอลองดูหน่อยว่าไพ่ Oracle นะอยากจะมาแนะนำอะไรเพื่อนๆนะกับคนรักเก่าที่เลิกกันไปมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน แต่คบกันแบบมีความตึงเครียดแล้วเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายปรับตัวซะเยอะเลยนะเนี่ยเนาะ คืออาจจะมีเขาเรียกว่าอุปสรรคของความทะเยอทะยานนะคะที่มันมีอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตเราแล้วก็ในชีวิตเขาอะที่ต่างคนต่างไม่ได้เผยออกมาให้อีกฝ่ายได้รู้นะคะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ทิศทางไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเลยก็คือการกลับมาครั้งนี้คุณอาจจะต้องรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วคุณอาจจะต้องอยู่บนความเป็นจริงเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์และสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือเวลามองอะไรคือเราอาจจะมองและสัมผัสรู้สึกณวันนี้ใช่ป่ะแต่เวลาคุณจะตัดสินใจทำอะไรหรือจะ action อะไรให้คิดถึงอนาคตไกลๆเข้าไว้เช่นถ้าเรามามัวแต่แบบง้องแง้งกับเขาในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ของเรามันจะไม่ใช่เป็นรากฐานที่สำคัญในอนาคตอันไกลดังนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆปรับตัวนะคะให้เข้ากับ situation หรือว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในตรงหน้าเพราะมันมีอุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาขัดขวางคุณเยอะซึ่งอุปสรรคนี้บางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณสร้างเองก็ได้หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยตั้งขึ้นมาก็ได้เป็น barrier กั้นไว้ไม่ให้ใครเข้าไปในชีวิตของเขามากเกินไปก็ได้ความสัมพันธ์นี้เรามองว่ากับคนรักเก่าของคุณนะยังมีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมาคบกันอีกครั้งกลับมาเพื่อพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคุณต้องรักตัวเองก่อนนะรักตัวเองรู้ความหมายของความว่ารักรู้คุณค่าของตัวเองมากๆวันที่เขากลับมาค่ะคุณจะได้มีอะไรหลายๆอย่างให้เขาได้มาค้นหาหรือว่าอยากรู้จักมักจีกันอีกครั้งหนึ่งอยู่บนเหตุและผลให้มากๆอยู่กับความเป็นจริงให้มากๆและเอมมี่จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะถ้าเกิดทะเลาะกันไปก็อาจจะกลับมาทบทวนว่าที่ผ่านมาที่เราทะเลาะกันมาเป็นเพราะว่าเราอะคิดไปเองหรือเปล่าเราด่วนตัดสินใจไปไหมหรือเราอาจจะพูดไปแล้วแล้วเรามาเสียใจทีหลังหรือเปล่านะลองทบทวนไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเนาะเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงวิธีการกันไปและวันหนึ่งนะคะใครสักคนหนึ่งที่มองเห็นคุณค่าในตัวเรา ในเวลาที่เราก็มองเห็นคุณค่าในตัวเองก็จะมาอยู่เคียงข้างเราได้นั่นเองเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งทุกท่านสวัสดีค่ะ กองที่2นะคะมาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลิกกองที่2นี้ค่ะคนรักเก่าที่เลิกกันไปมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันหรือไม่เป็นพลังงานภาพรวมและแนวโน้มนะคะไม่อยากให้เครียดหรือซีเรียสหรือกังวลจนเกินไปลองมาดูว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน หรือไม่นะคะโอ้โห <laughs> เราคิดว่านะคะเขาอาจจะมีใครบางคนไปแล้วก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสแล้วกันที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือว่ามีแนวโน้มในเรื่องของการแบบหันมาเจอกันหรือว่าหันมาอยู่ในชีวิตของกันและกันคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดอะค่ะ เดี๋ยวขอขยายหน่อยละกันนะคะว่า คุณเลิกกันไปเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะระยะทางก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาข้องเกี่ยวหรือมีอิทธิพลของใครบางคนที่เข้ามามีบทบาทและอิทธิพลกับตัวเขามากๆหรือเรื่องงานก็ได้นะเราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ยึดติดอะค่ะดังนั้นถ้าเกิดเขาเชื่ออะไรในตอนนั้นน่ะเขาก็จะ สนใจในเรื่องนั้นเลยเหมือนกันค่ะคุณก็เหมือนกันก็คือถ้าคุณเชื่อเรื่องอะไรเช่นคุณเชื่อว่าเขามีคนอื่นเขาก็คือแม้เขาไม่มีคือเขาก็มีไปเลยโดยปริยายและมันอาจจะมีในเรื่องของระยะห่างระหว่างกันและกันด้วยนะคะปัญหาที่ผ่านมาค่ะในความสัมพันธ์ปัญหาระหว่างกันและกันคือต่างคนต่างไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็ไม่ค่อยพูดคุยหรือไม่ค่อยปรับตัวเข้าหากันและกันแบบจริงๆจังๆและดูจากทิศทางไพ่แล้วว่ามันมีความเป็นคุณและเขาอะที่ค่อนข้างใช้คำว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆมีอีโก้ในตัวเองมากๆเลย เลยไม่อยากปรับตัวเข้าหากันเท่าไหร่นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ เราว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปมันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับเราเท่าไหร่เลยแต่เรามองว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเช่นคุณอาจจะได้ข่าวคราวจากเขาว่าโอเคเขาไม่มีแฟนเขาสร้างครอบครัวหรือเขากำลังมุ่งมั่นทำธุรกิจไปเลยอะไรแบบนี้ได้อะขอย้ำอีกรอบค่ะคนรักเก่าที่เลิกกันไปเขา จะกลับมาหาเราไหมนะคะเขาจะกลับมาไหมไม่ค่ะ ยังไงก็ตามเรามองว่าคือไพ่ค่อนข้างชัดว่าคนคนนี้เขาโฟกัสในสิ่งที่เขาเป็นดังนั้นถ้าเกิดการตัดสินใจที่จะเลิกกันแล้วเขาไม่น่าที่จะกลับมาเลยนะคะแต่ถ้าถามว่าการที่เขาไม่กลับมามันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นเนาะแสดงว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึกอะไรก็ตามแต่แหละแต่มันอาจจะขึ้นอยู่กับการความมั่นคงของเขาการเงินของเขามากกว่าที่เขาไม่กลับมาค่ะไพ่ บอกเราหน่อยค่ะ ที่เขาไม่กลับมาเป็นเพราะอะไรเนี่ยหนึ่งเหรียญขึ้นมาใบแรกเลยอะ เขาแบบเรามองว่าคนคนนี้เขาอยากโฟกัสที่ ความมั่นคงของเขาเองมากกว่า อิทธิพลของไพ่หนึ่งเหรียญอะมันก็เลยค่อนข้างชัดเจนว่าเขาค่อนข้างแบบซีเรียสอะในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆ แล้วก็มี The Judgment อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ ก็คือไพ่อะชัดมากแล้วอะค่ะว่าเขาไม่กลับมาเพราะอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องส่วนตัว เช่นเรื่องเงินนะ การสร้างฐานะสร้างความเป็นอยู่ เขามีความตึงเครียดในใจ เขามีความอึดอัดนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่า หรือว่าการใช้เวลาอยู่กับตัวเองอาจจะสร้างประโยชน์หรือว่าสร้างความสุขให้ตัวเขาเองได้มากกว่านั่นเองค่ะ และเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้คุณรอเขาด้วย เพราะว่าคุณจะเหนื่อย นะคะ แต่โอกาสที่จะกลับมาได้คุยกันหรืออยู่ในชีวิตของกันและกันมันอาจจะมีแต่ในเวลานั้นนะคะ ที่เขากลับมา มันอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนแล้ว แล้วคุณก็อาจจะไม่ได้ต้องการใด ๆ ก็ตาม คือในพลังงานเนี้ย เราคิดว่านะ ที่เขาไม่ได้กลับมามันไม่ได้เพราะว่า คุณไม่รักกันนะ แต่คือมันไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นอะแต่มันเป็น feeling ประมาณแบบ the happy อะ get ไหมคืออารมณ์เหมือนแบบว่าเออฉันแคร์เธอฉันห่วงเธอนะ แต่ฉันก็จะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้ประมาณนั้นนะคะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยค่ะว่าอยากจะแนะนำอะไรกับเราเนาะคือไพ่น่าจะอยากมาให้กำลังใจและอยากบอกคุณว่า เออ เนี่ยแหละ เงินและอิสระเท่านั้นที่ knock everything ในตอนนี้ใช่ป่ะ คือคุณฟังแล้วเนี่ย คือคุณอาจจะห่อเหี่ยวเปลี่ยวใจได้นะคะ แต่บางครั้งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคืออะไรที่คุณต้องการอะไรเยอะเกินอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่ความเหมาะสมสำหรับคุณนะ ดังนั้นณวันนี้ค่ะไพ่อยากจะให้กำลังใจคุณว่าโอเคแม้ว่าเขาไม่กลับมา แต่สิ่งที่คุณควรโฟกัสเนี่ยคือเป้าหมายในเรื่องของความต้องการของตัวเอง และคุณก็มีแนวโน้มแล้วกันที่อาจจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่า หรือเข้ากับคุณได้มากกว่า แต่ว่าในวันนี้คุณอาจจะต้องรักตัวเองนะ รวมถึงคือคุณอาจจะต้องแบบให้กำลังใจตัวเองมากๆ มีอิสระในชีวิตเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าไปเศร้าเกินจำเป็น ขอให้คุณลองโฟกัสในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันพอดีพอใจ ถ้าเกิดคุณต้องการอะไรมากเกินไป บางทีนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะได้ก็ได้ อันนี้ก็คือพลังงานแนวโน้มจากไพ่เลยมองว่าก็ชื่นชมแล้วก็อะไรนะ ยินดีให้กับตัวเขาและการที่เขากำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องบางอย่าง แต่พอเรายินดีให้กับเขาแล้วเราก็อย่าลืมกลับมาเพื่อที่จะยินดีหรือให้กำลังใจตัวเราเองด้วยนะคะ เหมือนที่เอมี่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้นั่นเองเป็นกำลังใจให้ทุกคนอีกครั้งสำหรับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครรู้สึกยังไงคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันแต่แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมนะไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง อย่าเครียดหรืออย่ากังวลหรืออย่าคิดมากๆจนเกินไป อย่า overdose นะคะ อย่าเหี่ยวเกิน อย่า overdose อย่าคิดอะไรเยอะเกิน ให้อยู่บนความพอดีพอดี สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นี้ คนรักเก่าที่เลิกกันไปมีโอกาสจะกลับมาให้ได้คบกันอีกครั้งหรือไม่แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกัน กองนี้เราว่ามีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน เพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณกับเขาอ่ะก็ยังคงพัวพันอยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่นั่นเอง แต่ว่าการกลับมามันอาจจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจนิดนึงนะ เช่น คุณไปโตขึ้นเขาไปโตขึ้น หรือว่าไปเจอสังคมที่มันอาจจะสร้างกำลังใจสร้างความคิดอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมก็ได้นะคะ เลยทำให้การอยากกลับมาคบกันหรืออยากกลับมาดูแลกันและกัน อยากมีกันและกันในชีวิตเนี่ย มันยังมีพลังงานนั้นอยู่นะ คนรักเก่าที่เลิกกันไปมีโอกาสกลับมาค่ะ แล้วที่เลิกกันไปล่ะคะ คืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากับเขาต้องเลิกกันคะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากับเขาต้องเลิกกัน โอ้เนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันมีความไม่มั่นใจอยู่ในทุกๆกองเลยจริงๆนะ การหนีออกไป การไม่เชื่อมั่นนะคะ หรือว่าการเจออีกคนหนึ่งที่ดีกว่ามันเลยทำให้ห่างๆกัน หรืออาจจะมี situation หรือสถานการณ์ที่รู้สึกแบบว่าอยากเอาชนะอะไรแบบนี้ มีความท้าทายกัน แล้วก็โอเค ฉันบอกเลิกๆไปก่อน ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ปัญหาที่แท้จริงในความสัมพันธ์ค่ะ คือดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดูพัฒนาแต่ก็ไม่พัฒนา แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามีอิทธิพลที่แบบมันไม่ถูกใจอะเนาะ การทำอะไรแล้วมันอึดอัดใจ การทำอะไรแล้วมันรู้สึกเสียดายเสียใจ มันเลยแบบคิดว่าโอเคเราห่างกันไปก่อนดีกว่า เพราะว่าฉันก็อยากที่จะเป็นตัวฉันแบบเนี้ย ฉันไม่อยากปรับตัวให้เธอขนาดนั้นนะ มันก็เลยทำให้คุณกับเขาอะต้องเลิกกันนะคะ ความรักของคุณนะ อยากรู้ความรักของคุณ <chuckles> น่ารักมากเลยอะ เป็นความรักที่ดูแบบว่าเหมือนกัลยาณมิตรเลยอะ เหมือนเพื่อนกันเลย มันเลยไม่ได้มีความรู้สึกหึงหวงอะ คือมันมีแต่ความเป็นเพื่อนที่อยาก อุ๊ย ฉันอยากเถียงเธอให้ชนะแค่เนี้ย แต่ชนะไปเราได้อะไรฉันไม่รู้ มันไม่ได้มีการหึงหวงแบบอยากครอบครองอะ แต่มันรู้สึกแบบว่าฉันอยากให้เธอคุมฉันนะ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็อยากคุมเธอเหมือนกันประมาณเนี้ยนะ <chuckles> น่ารักมากเลยนะคะ การกลับมาของเขาค่ะ situation ไหนหรือเหตุการณ์อย่างไรนะคะ ที่จะดูว่าเขาจะกลับมา โอเค อาจจะมีโอกาสแล้วกันที่จะได้กลับมา จอย enjoy กันในเรื่องของการทำงานก็ได้ การช่วยกันแก้ปัญหาบางอย่างก็ได้ เราบอกแล้วว่าคุณกับเขาน่าจะยังอยู่ใกล้ๆกันนะ มันไม่น่าจะตัดขาดกันไปได้ขนาดนั้นเลยอะในรายที่บอกว่าเอมมี่เราตัดขาดกันไปแล้ว พลังงานมันไม่ตรงหรือเปล่า ในรายที่พูดว่าตัดขาดกันไปแล้ว มันอาจจะไม่ได้ตัดขาดกันจริงๆอะ มันแค่เป็นช่วงจังหวะเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเขาหายไปนะ แต่เดี๋ยวเชื่อเถอะว่าคนคนนี้ยังไงเขาก็ต้องวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอยู่นะคะ คือยังมีอิทธิพลในชีวิตของกันและกันมากๆเลยในตัวคุณคนสองคนนี้ แล้วมันก็ยังจับพลัดจับผลูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วเดี๋ยวอยู่ดีก็จะได้กลับมา กับเวียนกลับมาเจอกันอีกทีอยู่ดี และจังหวะที่จะได้กลับมา มันอาจจะต้องมีแบบเรื่องบางอย่างหน้าที่บางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน อาจจะเป็นเรื่องการงานก็ได้ หรือการแก้ปัญหาบางอย่างร่วมกัน อาจจะเป็นการเลี้ยงรุ่นก็ได้นะคะ การแบบว่าย้อนกลับมาเจอกันของเพื่อนเก่าในที่ทำงาน เพื่อนที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณกับเขาอะค่ะยังได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง และถ้ากลับมาแล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาได้เลยหรือไม่ช้าแล้วค่ะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้มันอาจจะมีอิทธิพลของสังคมและคนรอบข้างเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วคุณทั้งคู่อะก็ไม่ได้จะรีบร้อนละในแง่ของความสัมพันธ์แต่จะใช้เวลาแบบอยู่ด้วยกันมากกว่า แล้วก็ดูการเติบโตของกันและกันมากขึ้น มันดูไม่ได้เป็นอิทธิพลแห่งการเร่งรีบระหว่างเรากับเขา แต่แค่เรารู้แค่ว่าโอเคแหละมีโอกาสที่จะกลับมาคบกันกลับมาคุยกันนะ เพียงแต่มันไม่ได้เร็วเหมือนเดิมนะคะ พลังงานไพ่เชียร์ไหมคะ อยากรู้อะเชียร์หรือเปล่า คือไพ่บอกว่าถ้าคุณยังยึดติดหรือว่ายังรู้สึกแบบว่าโหยหานะ ต้องการคนคนนี้อยู่ การอยู่กับเขาก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรอะค่ะ แต่คุณต้องพยายามหาความสุข แล้วก็ความสนุกในความสัมพันธ์ให้ได้ คือต้องย้อนกลับไปมองแล้วก็บอกว่าโอเคแหละฉันยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ แต่ถ้าคุณหาไม่เจออ่ะ การรอหรือการกลับมาคบกันก็อาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายนะ อันนี้คือทิศทางจากไพ่ที่อยากจะบอกเพื่อนๆกองนี้นะคะ ระหว่างทางค่ะ คุณก็สามารถที่จะเสริมสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองได้เลยนะ เวลามีไพ่ The Devil ขึ้นมา มันเหมือนแบบพร้อมเลยดีกว่าว่า โอเค ฉันจะมีเสน่ห์ตรงไหน แต่ The Devil นะ ก็ต้องมาพร้อมกับอะไรคะ ความเครียดอยู่แล้ว แสดงว่าในจุดที่เขากลับมา คุณอาจจะมีตัวเลือกอื่น คุณอาจจะต้องการอะไรแบบอื่นๆแล้ว มันไม่ได้แบบย่ำอยู่กับที่แล้วใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยการกลับมาของเขาไม่ได้บอกว่าให้คุณรีบร้อนในการจะคบหากันอีกรอบหนึ่งนะ แต่มันเป็นการกลับมาที่มาศึกษากันใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็น่าจะได้ดูแลกันและกันไปอีกยาวๆเลยแหละ ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ <laughs> แยกทาง บ้าจริง แยกทางกระทันหันนะ บางคนก็อาจจะเมื่อกี้บอกไปว่าอะไรนะ มันมีอาการแบบเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่า เขาอะยังเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณเนี่ย คือไพ่บอกเลยว่าให้ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะสิ่งที่มันเกิดขึ้น บางครั้งมันอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะไปเจออะไรที่มันดีกว่าเดิม หรือเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะได้ทำให้เราเข้าใจในสถานการณ์ในความสัมพันธ์มากขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้มันอาจจะต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่าณวันนี้นะไพ่ทำนายมาให้คุณแล้วว่าในเพื่อนๆที่เลือกกล่องเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมา ดังนั้นเราก็มาวางแผนเลยค่ะว่าเวลาตอนนี้เราทำอะไรอยู่ และถ้าเขากลับมาชีวิตเราจะเป็นยังไง แต่ไม่ได้ให้คุณรอจนกว่าเขาจะกลับมาแล้วคุณถึงค่อยมาคิด ให้คิดสอดคล้องแบบในเวลาเดียวกันไปเลย คู่ขนานกันไปเลย และเนี่ยแหละก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้เลือกนะ หรือว่าตัดข้อที่มันไม่จำเป็นอ่ะ ออกไปจากชีวิตของคุณเองก็ได้เช่นกัน มันจะได้ไม่เบื่อเกินหรือว่ามันอาจจะได้แบบไม่อึดอัดในเรื่องเดิมๆ คือเขากลับมาคุณเปลี่ยนไปแล้วไง คุณเป็นอีกคนนึงแล้วอ่ะ มันพร้อมแล้วที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือพร้อมแล้วที่จะมาเรียนรู้จากกันอีกรอบหนึ่ง เราจะได้ไม่สร้างความอึดอัดใจหรือไม่สร้างความเบื่อให้กับกันและกันเกินไป แยกทางนะคะ กับกระทันหันเวลาขึ้นมาแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีเรื่องงานนะ หรือเรื่องบางอย่างที่ทำให้ระยะทางก็ได้ที่มันอาจจะทำให้เรากับเขาอะต้องเหินห่างกันไปโดยไม่รู้ตัว แต่เดี๋ยวมันจะได้กลับมาเจอกันแล้ว กลับมาคุยกันแล้ว ก็ค่อยๆ take time ให้เวลาตัวเองในความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ ถ้ากลับมาแล้วอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันและอย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้เลยว่าโอเคฉันคิดอะไรถึงเธอในแง่ดีบ้าง เพื่อที่จะได้ดึงเรื่องราวดีๆ ความมีพลังงานบวกนะเข้ามาในความสัมพันธ์มากขึ้น และเราจะมีความสุขมากขึ้นเวลาที่เราได้พูดคุยหรือว่าได้เจอกับบุคคลคนนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกอง3ทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ 3 กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ฝ่ายหนึ่งช่องทางการติดตามกันทาง Instagram EmmiesHoro ด้วย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ